นายบรรดาสถิตรัชวาล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานพิธีเปิดงานมหกรรมธงฟ้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งกรมการค้าภายในได้นำสินค้าอุปโภคบริโภค 10 หมวดกว่า 1,000 รายการ ลดสูงสุด 60% และยังมีสินค้าไฮไลท์ทั้งไข่ไก่ น้ำตาลทราย น้ำมันปาล์ม ข้าวหอมมะลิ และลองกอง มาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ให้สามารถเข้าถึงสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพได้ในราคาประหยัด อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้กับผู้ผลิต กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการ รายกลางและรายย่อย ส่งผลให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ และช่วยกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและพื้นที่ใกล้เคียง โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12-14 กันยายน 2568 ณ บริเวณหน้าศูนย์ราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี
กราบสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ผู้ที่เข้าร่วม กิจกรรมในวันนี้นะครับ ในนามของจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านธีรุตสุภาพวิมลผลนะครับ ได้ มอบให้ผมนะครับนายบรรดาลสถิรชวาลร่วมกับทาง พาณิชย์จังหวัดนะครับท่านกอบนวลดำ รวมถึงหัวหน้าส่วนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารจังหวัด ท่านธนารักษ์จังหวัดพื้นที่นะครับ ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับกระทรวงพาณิชย์ โดยเฉพาะกรมการค้าภายในนะครับที่ได้กรุณานะครับจัดมหกรรมธงฟ้า ขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคในจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้น ซึ่งจะมีการจัดกันตั้งแต่วันที่ 12 13 14 นะครับ เดือนนี้นะครับบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับว่าตั้งแต่ตอนเช้า 9 โมงครับจนถึง 2 ทุ่มนะครับมาร่วมกิจกรรมกับทางกระทรวงพาณิชย์ได้นะครับในวันนี้ครับเป็นวันเริ่มต้นนะครับก็จะมีสินค้ามากมายหลายหลากนะครับมาช่วยพี่น้องประชาชนเพื่อจะเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสินค้าตัวอย่างครับไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่นะครับ ข้าวสารน้ำตาลนะครับน้ำมันพืชนะครับซึ่งเป็นส่วนจำเป็นในการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับก็จะลดราคานะครับอย่างน้อยก็ 30% ถึง 60% นะครับในช่วงนี้นะครับท่านจะเห็นว่า ธุรกิจนะครับ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับกำลังขับเคลื่อนไปด้วยดีหากมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับเกิดขึ้นทุกปีในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยเฉพาะมหกรรมธงฟ้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคก็คงจะเป็นช่วยผลักดันนะครับรวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อีกทั้งนะครับจะเป็นการประหยัดนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในวันนี้ 150 บูธเป็นอย่างต่ำสินค้ามากกว่า 1,000 รายการนะครับที่จะมาร่วมกิจกรรมนะครับก็เชื่อว่าเศรษฐกิจจะหมุนเวียนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในกิจกรรมดีๆอย่างนี้ปีต่อไปคงได้รับความกรุณาเมตตาจากกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในร่วมกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดอีกสักครั้งหนึ่งครับกราบขอบพระคุณเชิญชวนพี่น้องประชาชนครับสวัสดีครับ